เอาเสียงปรบมือต้อนรับน้อง ต้าวหยอง กับเต้าติงลี่นะเร็ว
เฮ้ย ร้องโดยเต้านารากร
เชเฮ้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 
เต้นข้างๆโดยเต้าเอ็มบอลค่ะ
ได้สิลองอยู่ทางหลังเด้อล่ะเด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างมาจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุเอาไว้แล้วบอกเกิน22หน้าตาท่าทางก็ที่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันจำจันนะจำพิมพ์ใจมองใดละก็ดูอับอันฟืนไฟของหลายแหลกลาน้ำขวดหน้าพันพัวพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์จับกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างอย่างเจ้าจับกว่าสาวๆนักเรียนมอไปโอ้นออายคิดต่อจอจันละสาวแม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนกะตามันธรรมดาละเกินแล้วนางนั้นเอ่ยเคยแป้วเคยปอนก็บ่ว่า ห้ามใจก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยไอ้วักเสยแม่ห่างคนไทย เฮ้เฮ้สบายใจได้เคียงได้ไกลได้พูดได้คุยเว้าสวยๆทั้งโชว์ประตูกับหูเลยเนาะเนื้อเย็นละถึงเป็นแม่ห่างก็บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์แต่คงมากพอแต่พี่นี่เนาะก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่นี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองไปคู่สร้างสมแม่ห้างละสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีราศีผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยโอวาสาวแม่ห้างนางมีดามอีลีอีลีเดือโสภาการนั่นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะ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 เอ้าถึกเจาะถึกเจาะเฮ้ยถึกเจาะ โดนไงมาไล่คนกันตามสาวมันบ่ห่างกะสร้างมันบ่ห่างจังกะท้อได้น้องเอ่ย
ที่ไหน
อยากความชีวีกับแม่ห้างหันแล้ว แม่เอาทิชชู่ป่ะแม่
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวละ
เฮ้เฮ้ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองไปคู่สร้างสมแม่ห้างละสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีรากีผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยโอวาสาวแม่ห้างนางมีดามอีลีอีลีดือโสปการนั่นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเอาเคยถึกเจาะถึกเจาะเอ้ยถึกเจาะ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 เอ้าถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะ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 โดนไงมาไล่คนก็ตามสร้างมันวางกะสร้างมันบ่ห่างจังกะท้อเด้อน้องพี่อยากความชีวิตกับแม่ห้างแล้ว
โอ้ท่าทายบอก เนี่ย
เฮ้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 ไป เอ้า เจ้าเจ้า
สวดแน่ค่ะพี่น้องต้อนรับศิลปินของเราอีกสองท่านละ
ยังไงเอ้ย
แม่ว่าหนาตัวเก่าเหรอตัวลงไปพักซะไป
คือบอกคักแต่ครับเมีย
โอ้ยไปซับหนาซะก่อนไปลาตัว
เอ้ยเดี๋ยวพอกันนะครับเด้อ
บอกไปอยากพอไปไหนศิลปินเก่าเหรอเอาไปเก็บ
โอ้ยข่อยลงไงข่อยก็พยายามพ่อเจ้าคือกันน่ะนะ
ละ ไม่ กูไม่ได้เอิญมึงให้หยุดเด้กูจะเอาไม้นะมึงนี่แหม่ <laughs> เฮ้ยอ่างแต่ว่าเอฟซีเพิ่นมาหลายเนาะ อย่าให้มีเด้อบ้านอิมบอนนี่เด้อ อันนี้น้ำตัวนั่นเอามึงไปเหียงมากมึงก็โอ๊ย ไปเห็นอย่างมากคือเศร้าหับหับเถอะละ
เดี๋ยว
ปุ้ยปกติมางานนี่ซื้อกับฮอสมมาพร้อม
นี่มันมาแมนสุ่ม
อีหยังสนะ
แน่แดดเดียว
ที่ อุ้ยเขาขายกันแตกตึมๆอยู่ละ
โฆษณาโฆษณา
ของตัวเป็นตาสุแห้งอยู่หรอกแม่มา
ไว้บัวเหรอ
สามมือเปลี่ยนแหม
สวัสดีครับผมบอติงลี่คุมวัดครับผมเป็นพี่ไส้ของ
โอ้
ต้าวหยอง ครับ
โอ้แสดงว่าพนักคุมโรงเรียนเด้เนาะ
เอา
เอาแนะนำตัวละ
สวัสดีครับผมหมูยองครับเป็นน้อง
หมูหยองอะไรเขาเอื้อนเต้าเต้ากันเหมือนเดี๋ยวนี้
เต้ากระเต้าครับ
เอออู้เต้ากระเต้าพะน้อง <laughs> ว่าสัมผัสก่อนสัมผัสผู้เพิ่นดังพี่ดอก ละ อายุจักปีละปีนี้
16 ปีครับ
16 ปีไงปานนี้มีหมอยไป
เต็มอายะ
ว้าว
คุณแม่สิมัดซี่อย่างว่าอย่างพี่
16 ปี
แมนครับ
เป็นน้องแท้ๆมันดิตีนี่
แท้ๆเลยครับ
โอ้เต้นได้ที่ซื้อตีคือร้องเพลงก็ได้
สังเกตเบื้องหน้าคือกันบ่
ใส่ อุ้ยอย่าบานาคือกันท่าหนาน้องทดสอบนิ้วหนามึงสับกับปั้นนี่แหม โควิดเป็นเหตุบ่ลูก เดี๋ยวทักทายพี่น้องทั้งบ้านซะก่อน
ครับ ทักทายครับ
เอาซ้ำเนี่ย
ก็ทักทายไหม
เอาสูมากินง่ายค่ะแข เออเบาหลายๆเนี่ยเบาซอยกูในสู
อาชีวะจังไหนวะ
เดี๋ยวจะเจ้าแล้ว
เอา ไม่บักอันนี้ไหม
เออ
มาน้ำกันบ่นี่ ครับครับ บอกเราจะให้เต้นอย่าให้เต้น
เออเอาจังสันแล้วก็ว่าสู้เต้นได้เนาะ
มวยเต้นได้ซื้อเด้
เฮ็ดหยังได้
ร้องเพลงได้พร้อมเด้
ร้องเพลงได้พร้อม
แม่นนี่
ปาดพี่น้องพี่น้องผู้เขามาเบิงผู้ซอยแช่แล้วพี่น้องขามือนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนอกจากพี่น้องจะได้ของรางวัลแจกแล้วพี่น้องยังสิได้ฟังการร้องเพลงของติงลี่ติงลี่นี่เคยเห็นแล้ว
ครับ